นี้คุณวิชัย ไปที่แม่น้ำชีมานะคะ วันนี้ได้ปลามาหนึ่งตัวนะคะ ดูจากปลาก่อน เขาเรียกว่าปลา อะไรนะปลากาย ปลากายนะคะ หลายโลมาก น้ำหนักเยอะ คุณวิชัยหากับมือเลยนะคะ ลงไปกับมือเลยค่ะ มาที่นี่เขาก็ไม่ได้ว่างงานนะคะ เขาลงไปแม่น้ำชีมานะคะ
ยังไม่ตายนะเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
ยังไม่ตายนะเนี่ย
ไปตั้งแต่ตี 3:30ไปหาปลานะคะกับถูกกับดักนะคะเนี่ย มันไม่ได้หาง่ายๆนะ มันใช้กับดักแล้วมันมาเข้าในกับดัก
ตัวใหญ่กันนี้ก็มี
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ประมาณ3 โลกว่า
หากับมือ